คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Two Cheat นะครับ เติมเกม Cabal ราคาถูกนึกถึงร้าน Two Cheat นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะ โอเค วันนี้เราจะมาต่อกันที่ dungeon เดิมนะ dungeon เข็มทิศนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นบอสปลาหมึกนะ ส่วน เรื่อง dungeon นี้ drop อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวบอกไว้อีกทีนึงกัน เดี๋ยวบอกไว้อีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดที่ dungeon นะ dungeon เนี่ยจะ drop เป็นอาวุธ G9 นะครับ ส่วนชุดเกราะเนี่ยจะเป็นของซิกเมตัลหรือของ G10 นะครับ เครื่องประดับเนี่ยจะออกสร้อยนะ Amulet of Resist นะครับบวก3แล้วก็ต่างหูนะ Defensive Earring บวก4นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมซิกเมตัลนะ แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ RW3 นะครับ เจาะไฮนะ แล้วก็เจาะไฮเอ็ดหรือเจาะขาว แล้วก็ Mercenary Card แล้วก็ rune ดูดเลือดนะ โอเค ถ้างั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้บอสปลาหมึกนะครับ เราจะไปดูกันว่าบอสปลาหมึกนะ เป็นยังไงนะ ไปกันเลย
เอาละเข้ามาในดันนะครับ เหมือนเดิมนะ เวลา1ชั่วโมงนะ บอสตัวแรกนะครับ บอสสิงโต mechanic เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขึ้น Hurry Up เนี่ย แล้วคุณตีมันไม่ทันเวลานะครับ มันจะเด้งเลือดเต็มหลอดนะ ดันปลาหมึกเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะเจอไอ้บอสสิงโตเนี่ย4รอบนะครับ รวมที่หน้าดัน2รอบนะ แล้วท้ายดันอีก2รอบ เพราะฉะนั้นคือถ้าใคร นะของไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องไปเปิดไอ้ quest บอสปลาหมึกนะ เพราะมันเก่งนะครับ ไม่ใช่มันเก่งไงหรอกต้องบอกว่าไม่มันถึกนะครับเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเด้งเลือดเดี๋ยวเด้งเลือดนะโอเคงั้นผมเร่งคลิปแล้วนะครับ จบบอสตัวแรกนะครับ เดินเข้าไปเนี่ยจะมี ตัวสีแดงๆนะเราตีตัวสีแดงนี้ โอเคหลังจากจากการปลาตายนะครับ ก็เดินเข้าไปนะเห็นชื่อสีเหลืองๆไหมนะครับตัวชื่อสีเหลืองๆนะ ก็จากการตัวนี้นะครับชื่อมันแปลกๆเพื่อนหน่อยนะครับ แล้วพอจากการตัวนี้ตายเราจะเจอบอสสิงโตอีกรอบนึงนะครับ mechanic เหมือนเดิมเลยนะแต่จะเปลี่ยนนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะบอกอีกที โอเคนะครับ ครั้งที่2เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้น Hurry Up นะครับแล้วคุณตีมันไม่ทันนะมันจะดึงเลือดเต็มหลอด แต่ว่า บอสตัวนี้เนี่ยครั้งที่2นะครับมันจะ stun ล้มบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้กด combo นะแต่ถ้าหากว่า ไม่มีหยวนนะครับไม่มีหยวนมาคอยช่วยทำ damage กด combo ไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคือให้คุณเปิด Battle Mode เลยนะ ถ้าคุณจะผ่านตรงนี้ก็คือเปิด Battle Mode แล้วยืนฟาดไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าล้มนะถ้าเกิดว่าล้มให้เราแตะหน้าจอรัวๆครับมันจะลุกไวมันจะลุกไวขึ้นนะโอเคงั้นผมจะเล่นคลิปนะครับ หลังจากที่จัดการสิงโตรอบที่2นะครับ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับตรงที่เราตีตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะ พอมันตายเนี่ยตัวหนึ่งปุ๊บนะเราจะแดกเข้าไปข้างในไซเยเซอร์จะเกิดนะครับ สังเกตง่ายๆเลยถ้า เห็นไหมว่าจะมีข้างหน้าเนี่ยจะมีตัวกระโดดลงมานะครับพอตัวกระโดดลงมาเนี่ยแสดงว่าโอเคบอสเกิดแล้วนะ ก็ได้เข้ามาเจอไซเยเซอร์นะครับ ก็ตีไปปกติใคร ไม่มีหยวนตรงนี้ ไม่ต้องเปิด Battle Mode นะครับกด combo ไปเรื่อยๆก็ได้นะเพราะไซเยเซอร์มันไม่มีอะไรนะครับ กด combo เก็บเกรดไปก็ได้นะครับตรงนี้ ตัวนี้มีกล่องด้วยนะครับอย่าลืมนะ รอบก่อนเนี่ยผมลืมทิ้งแล้วนะ โอเคหลังจากที่จัดการเสร็จนะครับก็ตามสูตรครับเดฟเข้าไปข้างในนะให้เราข้ามผ่าน ไอ้มอนพวกนี้ไปเลยนะครับเราจะไปตี มูชานะ เราจะไปตีมอนที่ชื่อว่ามูชานะครับ จัดการเลยนะครับเดี๋ยวผมเร่งคลิปแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเคหลังจากมูชาตายนะครับเราก็มาคุยกับนางฟ้านะ แล้วประตูจะเปิด ประตูที่เคยล็อกไว้เนี่ยจะเปิดแล้วก็คุยกับแท่นไฟตรงกลางนะครับ ไซเยเซอร์จะเกิดหน้าประตูสีแดงนะ แล้วก็มารอตรงนี้เลย แล้วก็จากการไซเยเซอร์ได้นะครับเราก็จะคุยกับแท่นไฟแล้วเดี๋ยวเราจะตรงไปคุยต่อนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ต้องสนใจไซเยเซอร์นะครับ dash ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะมีตัวที่ชื่อเนี่ย ไออะไรเนี่ย ตัว R นำหน้าเนี่ยครับตีมันให้ตายนะ ตีมันให้ตายนะครับแล้วค่อยกลับไปตีไซเยเซอร์ถ้าหากว่าเนี่ยตีไซเยเซอร์พร้อมกับตัวนี้เหมือนผมนะครับ เราจะต้องตีไซเยเซอร์ใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเราลากมาตีพร้อมกันไม่ได้นะครับ ไซเยเซอร์เกิดรอบ2นะครับคือถ้าเราไม่ตีมันเนี่ยเราจะคุย quest ไม่ได้นะก็ตีไปนะครับเดี๋ยวประมาณสัก ครึ่งหลอดแหละ ประมาณสักครึ่งหลอดแหละแต่ถ้า damage เราหนักๆหน่อยมันก็จะเกินไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันก็บินหนีไปแล้วนะ โอเคไซเยเซอร์หนีไปแล้วนะครับ ก็ จะเริ่ม quest บอสปลาหมึกนะ dash ขึ้นมาข้างบนนะ คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วเรา dash กลับมา ไปข้างหลังนะครับเราจะไปตี Arc Shielder นะเราจะไปตี Arc Shielder เพื่อเปิดประตู ตรงนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเปิด Battle Mode นะถ้าใครเกรดไม่พร้อมเนี่ยเรา combo เก็บเกรดไปก็ได้นะครับตรงนี้นะ หลังจากได้ Arc Shielder ตายนะครับเราก็ dash มาเลยนะ เราก็ dash มาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยครับที่ประตูมันปิดเมื่อกี้ที่มันมีเป็นวงแดงๆนะครับ ตอนนี้มันจะไม่มีวงแล้วแล้วก็เราจะเจอไซเยเซอร์นะ อีไซเยเซอร์ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับมันจะเรียก ลูกไฟออกมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามาเรียกลูกไฟแล้วนะครับเราจะตีมันไม่เข้าเลยนะครับมันจะเป็นมิดตลอดนะ เราก็ทำได้แค่ยืนรอนะครับยืนรอจนกว่าไซเยเซอร์นะจะเรียก คนป่าออกมาช่วงนั้นเราจะตีได้นะครับช่วงที่คนป่าอยู่เราจะตีได้นะครับ โอเคนะ mechanic มันมีเท่านี้เลยนะมันไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคไซเยเซอร์ตายเรียบร้อยนะครับ ตีกล่องแล้วไปส่ง quest ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาหอกนะ ไปจัดการกับปลาหมึกนะครับ ส่ง quest ตัวที่เรารับ quest มาเมื่อกี้โอเค เราจะได้หอกมานะครับ เราพูดกับนางฟ้านะ แล้วมันก็จะ ให้เราไปจัดการบอสปลาหมึกนะครับ ตรงนี้ผมบอกไว้เลยนะว่า ใครของไม่พร้อมนะ อย่ามาเดิน quest นี้นะครับ ใครของไม่พร้อมอย่า มาเดิน quest นี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับเพราะไอ้บอสสิงโตที่เรากำลังจะเจอต่อไปนี้นะ มันจะมี suppression นะครับ แล้วมันทำให้เราหลุด combo ได้ด้วยนะ รอบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครเดินมาเนี่ย แน่นอนครับ เจอบอสสิงโตเราเปิด battle mode ฟาดกับมันเลยนะ เปิดทุก buff เท่าที่มีนะครับ เก็บมันให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ร่าง3กับร่าง4เนี่ย มันจะรีเลือดไวด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะให้เวลาตอนที่มัน hurry up เนี่ยน้อยกว่าเดิมนะครับ โอเค ต่อไปเราเจอบอสปลาหมึกนะ เดี๋ยวมันจะมีหนวดเนี่ยงอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราตีหัวมันนะ เราจะไปตีหนวดมันนะครับ ให้เราล็อกเป้าตรงที่หัวมันแล้วก็ฟาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเรียกหนวดออกมาที่เป็นเรืองแสงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นชื่อว่า วิทอหรือว่าวิต้าอะไรเนี่ยที่มันเกี่ยวกับเลือดเนี่ยให้เราตีนะ แต่ถ้าเป็นฟูลี่เนี่ยมันจะแค่ตีแรงเฉยๆนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นไอ้พวกวิต้าอะไรพวกเนี้ยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ฟูลี่ตีทิ้งไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหนวดหนึ่งที่มันรีเลือดได้นะครับ พอมันขึ้น warning เนี่ย มันจะหายตัวไปนะครับ มันจะหายตัวไป ตรงนี้เราทำได้แค่รอนะครับ เนี่ยผมก็จะ เดี๋ยวผมจะตีหนวดออกให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะไอ้วิต้าวิตี้อะไรที่ผมว่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมตีไว้ทิ้งไว้ข้างนึงนะ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวปลาหมึกมันจะมาโผล่ที่เดิมแหละ ต้องรอหน่อยนะครับ มันกลับมาแล้วนะแล้วก็ล็อกหัวมันนะครับเหมือนเดิมนะเราก็ตีหัวมันไปเรื่อยๆ ตรงนี้ผม combo เก็บเกรดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะมันออกนะมันออกมาแล้วนะครับ วิทอลนะออกควีนตีทิ้งไปเลยนะครับ อะไรก็ตามที่มันไม่ขึ้นว่ามันไม่ได้ขึ้นชื่อว่าฟูรี่อ่ะ ตีทิ้งไปเลยนะครับบางอันนี่มันรีเลือดเร็วมากนะเพราะนั้นคือ เราจะตีมันช้าเปล่าๆนะครับ ตีทิ้งไปต้องรีบตีหน่อยนะเดี๋ยวมันบอสมันรีเลือดเร็วนะครับ จากการไปเนี่ยเสร็จเราก็มาตีบอสเหมือนเดิม พอขึ้น warning นะให้เรา dash ไปตรงจุดข้างหน้านะ เราเห็นข้างหน้าแม่บอสจะเกิดตรงนั้นนะครับโอเคเนี่ย ทีนี้เราก็ตีมันจนตายได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครตีไม่ทันนะมันจะ warning ไปเกิดที่เดิมอีกทีนะครับแล้วก็ได้ไปได้มาตรงนี้แหละโอเคบอสปลาหมึกมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ จบนะครับแล้วก็ตีกล่องนะ แล้วก็ตรงนี้มันคุยอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็เข้า warp เลยนะ กดคุยกับ warp เสร็จ แล้วเราก็ออก dungeon นะ โอเคเป็นอันจบนะครับบอสปลาหมึกนะครับ
ก็จบไปแล้วนะกับ dungeon ปลาหมึกนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยคอมเมนต์ลงมาถามได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตามที่ผมพูดในคลิปนะว่าผมไม่แนะนำนะครับ คนที่ไม่ค่อยมีของ นะมาลงตีบอสปลาหมึกนะครับบอสโจรสลัดมาง่ายกว่าเยอะนะ ก็โอเคนะ วันนี้มีเท่านี้นะครับใครมีเรื่องสงสัยก็คอมเมนต์ลงมาถามอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือจะทักแชทเพจก็ได้นะ วันนี้มีแค่นี้แล้วครับบ๊ายบายครับ